ตอนนี้ก็ครบสามนาทีแล้วนะครับ ผมก็จะใช้ผ้าที่ สกปรกหน่อยลองเช็ดดูนะว่าสีสกปรกจะติดไม้ไหมจากน้ำยาตัวนี้หรือว่าสีขาวจะติดผ้าผมไหมนะครับ เช็ดเลย อู้ ไม่น่าเชื่อ ไม่มีรอยเดี๋ยว นี่ครับตัวกาวที่หล่นไปเมื่อสักครู่นี้หล่นง่ายๆเลยอันนี้ของ สาม เอ็ม นะครับที่ฉีดไปนะ เป็นเป็นเหมือนกระดาษเป็นเหมือน อะไรนิ่มๆไปเลยนะครับมันไม่มี ไม่มีสีอะไรติดมาเลยนะครับไอตัวที่ แม้แต่ไอตัวไม้ที่ผมฉีดไปสีก็ไม่ติดผ้านะเช็ดแล้วเนี่ย ไม่ติดนะครับผม โอเคตอนนี้เรามาดูของตัวอีกยี่ห้อหนึ่งบ้างนะครับ ดูซิว่ามันจะหลุดง่ายเหมือนกันไหม อ้าวยุ่ยออกมาเหมือนกันเลย ไม่มีสีติด ลักษณะ ลักษณะมันกลายเป็นแบบนี้ไปเลยอะ สุดยอด ไม่เลอะเทอะด้วย เยี่ยมไปเลยนะครับ Gadget Zab สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา ใช้สเปรย์สำหรับเอ่อ remove เขาเรียกว่า sticker remover นะครับก็จะ เอาไว้ทำความสะอาดพวกกาวสองหน้านะที่เป็นชนิดหนาที่เป็นโฟมนะครับเวลาติดเข้าไปแล้วเนี่ยตอนหลังๆเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีเรื่องของไอ้ บางบางตัวมันไม่ดีนะครับตัวเทปโฟมมันก็จะติด อยู่ที่วัสดุพัสดุพื้นผิวพัสดุที่วัสดุที่เราติดไปนะครับ มันก็จะลอกยากมากเหนียวต้องใช้มีดคัตเตอร์ขูดหรือว่าต้องใช้เจียง มาแบบแซะๆนะครับแล้วมันก็ออกยากมากแล้วก็เหนียวเหนอะหนาเปิดมือมากเลยครับแต่ปัญหาพวกนั้นหมดไปแล้วด้วยสองตัวนี้ครับผมได้ทดสอบดูแล้วนะครับ ของ สาม เอ็ม เนี่ย ราคาจะสูงกว่านะครับกระป๋องก็เล็กกว่า ส่วนเจ้าเนี่ย ก็ ถูกกว่านะครับผม ก็ดูปริมาณเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยกับราคาเนี่ยก็ต่างกันประมาณ ต่างกันเยอะเกินครึ่งกันแล้วกันนะครับต่างกันเกินครึ่งเลยแล้วก็ ตัวนี้จะมี ที่ขูด พวกโฟมกาวที่ตกค้างด้วยนะครับผม ก็ สองตัวนี้เมื่อสักครู่นี้จริงๆเขาห้ามดมกลิ่นนะครับอันตรายมากนะครับสองตัวนี้ ห้ามดมกลิ่นนะครับแต่ว่าเวลาใช้งานแล้วฉีดเข้าไปเนี่ย มันก็จะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของมัน แต่ว่าเจ้าตัวนี้จะมีกลิ่นที่ ดีกว่า คือมันหอมกว่านั่นแหละแต่ตัวนี้ค่อนข้างจะ มีกลิ่นที่ อาจจะไม่ถึงกับเหม็นมากอะแต่ก็ไม่ชอบ นะครับผมมันก็ แล้วแต่นะครับเพราะปกติเราใช้พวกนี้เราไม่ดมกลิ่นอยู่แล้วนะครับผม ก็ทั้งสองตัวนี้ผมก็ซื้อจากร้านค้าออนไลน์นะครับ ผมไม่รู้หรอกว่าตัวไหนมันดีกว่ากันผมก็เลยสั่งมาสองตัวที่แรกผมสั่งกระป๋องตัวนี้กระป๋องนี้มานะ ผมก็นึกว่ามันจะได้กระป๋องไซส์นี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสั่งเจ้านี่มาเนี่ยกระป๋องนี้มาเนี่ยผมก็นึกว่าจะได้ประมาณสักขนาดนี้ ประมาณว่าอยู่ตรงกลางแบบว่ากระป๋องพวกโซเนกกระป๋องพวก ไอ้ ดับเบิลยู ดี สามสิบอะไรพวกนี้แหละครับ ก็คิดว่าประมาณประมาณแค่เนี้ยแต่ที่ไหนได้ ผิดคาดทั้งสองอย่างเลย ก็คุณภาพถ้าเกิดว่าเราซื้อมาใช้งานบริการราคาถูกผมว่าตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับผม เมื่อสักครู่ก็ทดสอบไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ดูภาพ ที่ทดสอบอีกทีนึงนะครับว่าควรจะ ใช้เวลา หลังจากฉีดแล้วเนี่ยควรใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงจะใช้ผ้าขาวๆเอ้ยโทษทีผ้า สีอะไรก็ได้แล้วแต่เช็ดออกมาสีที่พัสดุก็จะไม่ติดผ้าสีสกปรก เอ่อไอ ผ้าคีริ้วที่สกปรกก็ไม่ติดพัสดุนะครับผม โทษทีไม่ติดวัสดุครับเป็นอะไรกับพัสดุจัง เอ่อมันก็จะไม่ติดวัสดุ แต่ถ้าเราฉีดต่ำกว่าสามนาที คราบเหนียวๆยังคงอยู่นะครับไม่หมดนะครับต้องรอให้ได้ประมาณสามนาทีขึ้นไปนะครับแล้วก็เช็ดมันก็จะเป็นเหมือนเศษ ทิชชู่เศษอะไรแบบ ไม่เหนียวเลยนะครับไม่ ไม่ติดมือเลยอย่างนั้นดีกว่าครับผมแล้วเดี๋ยวไปดู การทดสอบกันนะครับผม ตอนนี้ผมก็จะมีรอยกาวสองหน้าอยู่สองจุดนะครับ ตอนนี้ผมเอาทิชชู่ติดเทปไว้เผื่อน้ำยาจะไหลลงมา ข้างบนนี้น้อยหน่อยไม่น้อยสิก็เยอะพอสมควร เดี๋ยวผมจะลองเอา สาม เอ็ม ฉีดข้างล่างนะครับ ส่วนตัวที่ถูกกว่าผมจะฉีด ข้างบน สาม เอ็ม เตรียมฉีด เขาบอกว่าฉีดแล้วทิ้งไว้ สองสาม นาทีนะ ผมก็ไม่รู้ว่าตัวน้ำยาเขาจะสีอะไร นี่เป็นการฉีดครั้งแรกของผมเลย เอาละแค่นี้พอ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง ส่วนตัวบนนะครับ จะใช้ตัวถูกฉีดนะครับ ถูกกว่า ไม่รู้ดีหรือเปล่า ผมไม่รู้ ผมไม่ confirm นี่เป็นการฉีดครั้งแรกของผม เห็นเขามีตัวนี้ด้วยนะ ผมว่าจะต้องใช้ตัวนี้มาขูดหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน ลองดู มา เขย่าละ ตัวน้ำยาของ สาม เอ็ม รู้สึกจะหอมกว่านะ โอเค อันนี้ อืมหอมพอกัน รู้สึกว่า รอยด่างจะเกิดขึ้นเหมือนกันเลย ไม่รู้ว่าเขากัดสีหรือเปล่านะครับ ผมใช้นิ้วเช็คเลยแล้วกัน ไม่มีสีติด นิ้ว ตัวล่างล่ะ ไม่มีสีติดเหมือนกันทั้งนิ้วชี้และนิ้วกลาง โอเค เขาบอกทิ้งไว้ สองสาม นาที เดี๋ยวเริ่มจับเวลานะครับ ตอนนี้ก็ครบสามนาทีแล้วนะครับ ผมก็จะใช้ผ้าที่ สกปรกหน่อยลองเช็ดดูนะว่าสีสกปรกจะติดไม้ไหมจากน้ำยาตัวนี้หรือว่าสีขาวจะติดผ้าผมไหมนะครับ เช็ดเลย โอ้ ไม่น่าเชื่อ ไม่มีรอยเดี๋ยว นี่ครับตัวกาวที่หล่นไปเมื่อสักครู่นี้หล่นง่ายๆเลยอันนี้ของ สาม เอ็ม นะครับที่ฉีดไปนะ เป็นเป็นเหมือนกระดาษเป็นเหมือน อะไรนิ่มๆไปเลยนะครับมันไม่มี ไม่มีสีอะไรติดมาเลยนะครับไอตัวที่ แม้แต่ไอตัวไม้ที่ผมฉีดไปสีก็ไม่ติดผ้านะเช็ดแล้วเนี่ย ไม่ติดนะครับผม โอเคตอนนี้เรามาดูของตัวอีกยี่ห้อหนึ่งบ้างนะครับ ดูซิว่ามันจะหลุดง่ายเหมือนกันไหม อ้าวยุ่ยออกมาเหมือนกันเลย ไม่มีสีติด ลักษณะ ลักษณะมันกลายเป็นแบบนี้ไปเลยอะ สุดยอด ไม่เลอะเทอะด้วย เยี่ยมไปเลยนะครับ ผ้าก็ไม่มีสีขาวติดมานะครับ ทั้งสองยี่ห้อใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่อันนั้นจะถูกกว่าหน่อยนึง ตอนนี้ก็ครบสามนาทีแล้วนะครับ ผมก็จะใช้ผ้าที่ สกปรกหน่อยลองเช็ดดูนะว่าสีสกปรกจะติดไม้ไหมจากน้ำยาตัวนี้หรือว่าสีขาวจะติดผ้าผมไหมนะครับ เช็ดเลย อู้ ไม่น่าเชื่อ ไม่มีรอยเดี๋ยว นี่ครับตัวกาวที่หล่นไปเมื่อสักครู่นี้หล่นง่ายๆเลยอันนี้ของ สาม เอ็ม นะครับที่ฉีดไปนะ เป็นเป็นเหมือนกระดาษเป็นเหมือน อะไรนิ่มๆไปเลยนะครับมันไม่มี ไม่มีสีอะไรติดมาเลยนะครับไอตัวที่ แม้แต่ไอตัวไม้ที่ผมฉีดไปสีก็ไม่ติดผ้านะเช็ดแล้วเนี่ย ไม่ติดนะครับผม โอเคตอนนี้เรามาดูของตัวอีกยี่ห้อหนึ่งบ้างนะครับ ดูซิว่ามันจะหลุดง่ายเหมือนกันไหม อ้าวยุ่ยออกมาเหมือนกันเลย ไม่มีสีติด ลักษณะ ลักษณะมันกลายเป็นแบบนี้ไปเลยอะ สุดยอด ไม่เลอะเทอะด้วย เยี่ยมไปเลยนะครับ ผ้าก็ไม่มีสีขาวติดมานะครับ ทั้งสองยี่ห้อใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่อันนั้นจะถูกกว่าหน่อยนึง ตอนนี้ผมลองใช้ยี่ห้อถูก ยี่ห้อนี้นะครับ ฉีดไปที่จุดตรงนี้ เดี๋ยวอีกประมาณสัก สองสาม นาทีผม ก็จะ ลองเช็ดออกดูอีกครั้งนะครับ เพื่อความแน่ใจว่า ยี่ห้อนี้มันก็ใช้ได้นะ เดี๋ยวต้องลองดูครับผมไม่มั่นใจเพราะว่า ราคามันก็ต่างกันพอสมควรเลยนะครับ ผมว่าเกินครึ่งอ่ะมันกระป๋องเล็กกับกระป๋องใหญ่กระป๋องเล็กแพงกว่ากระป๋องใหญ่นะครับผม ตอนนี้ก็เพิ่งผ่านไปประมาณสัก สองนาทีได้นะครับผมก็จะเช็ดเลยแล้วกัน นี่นะ ที่ผมฉีดไปร่องรอยยังอยู่นะครับ จะเช็ดเลยเช็ดให้ดูช้าๆอีกทีหนึ่ง นี่นะครับ เอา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 ผ้าดำดีกว่า นี่นะผ้าดำๆนะครับ ดูใหม่นะครับมีคนเปิดเข้ามาพอดี ดูนะ นี่กลายเป็นอย่างนี้เลย ไม่เหนียวเลอะเทอะอีกต่อไป นะครับผม ชัดๆมันจะเป็นเหมือนกับเศษกระดาษเศษอะไรเนี่ยแหละครับ สุดยอดมาก แล้วเวลาเราจับนะ ไม่มีติดนิ้วด้วยนะ ไม่มีติดนิ้ว เนี่ย มันไม่เหนียวเลย สุดยอดครับผมขอเพิ่มเติมกับตัวถูกนิดนึงนะครับตัวถูก จากที่ผมจุดเนี้ยนะผม ผมทำไปแล้วเนี่ยมันจะแห้งแล้วก็ไม่มีรอยเหนียวเลยนะครับ จุดนี้ก็ เช็ดซ้ำก็ไม่เหนียวแต่จุดนี้จะเหนียวหน่อยเพราะว่าผมใช้เวลาประมาณสองนาที ถ้าจะให้ดีควรใช้มากกว่านั้นนานกว่านั้นนะครับผมสักสามนาทีกำลังดีเมื่อสักครู่นี้เราได้ทดสอบกับการแกะกาวไปบางส่วนแล้วนะครับทีนี้ถ้าจะเป็นเทปชนิดโฟมแบบนี้เลยเนี่ย มันจะเป็นยังไงมันจะเช็ดออกหรือเปล่าผมคิดว่าถ้าตามคลิปที่ผมดูนะครับเขาก็จะลอกโฟมออกก่อนนะครับก่อนที่จะทำการเอาผ้าเช็ดนะครับแต่ทีนี้ผมจะลองแบบ เอาแบบนี้เลยแล้วก็ลองฉีดน้ำยาดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับก็จะมี เอาสองชิ้นนี้ก็แล้วกันนะครับ ชิ้นซ้ายและขวานะครับเอาต่ำๆหน่อยนะ ก็ สองชิ้นนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวลองเลยนะครับผม อันนี้ ฉีดด้านขวานะครับลองดู ฉีดแล้วนะครับ เขย่าสักนิดนึงให้น้ำยามันเข้ากันแล้วก็ฉีดลองดูนะครับผมตอนนี้ผมก็ฉีดเรียบร้อยไปแล้ว สาม เอ็ม ทีนี้ก็เป็นยี่ห้อนี้นะครับ ฉีดอันขวางไปเลยนะครับเขย่าสักนิดนึงฉีดไปนะครับผมแล้วก็รอสามนาทีลองดูนะครับผมรอรอเวลากันนิดหนึ่งนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวผม ตัดดีไหมเนี่ย ตอนนี้ก็ได้เวลาครบสามนาทีแล้วนะครับ จะลองลบ ถูดูซิว่ามันจะหลุดไหม ไม่หลุดนะครับ ไม่หลุดนะครับ มันยังคงเป็นกาวอยู่นะครับ ทีนี้คือของ สาม เอ็ม ที่ฉีดไปบ้าง โอ้โห เหมือนจะดีนะครับ ลอกได้เป็นแผ่นเลยนะครับผมของ สาม เอ็ม ลอกได้เป็นแผ่นเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ <laughs> ไม่ได้นะครับ เกือบจะดีแล้วแต่ดีสู้ สาม เอ็ม ไม่ได้ สาม เอ็ม นี่ลอกเป็นแผ่นเลยนะครับผม ความแตกต่างของของแพงและของถูกก็ประมาณนี้เลย แบบเนี้ยเห็นผลแน่นอนเลยครับ ว่าของ สาม เอ็ม นี่ดีกว่าจริงๆขอแก้ไขคลิปนิดนึงนะครับ จุดที่ฉีดไปบางจุดเนี่ยที่ไหนที่เป็นกาวนะครับมันก็จะไม่ค่อยหลุดนะครับ แต่จุดที่บางจุดเนี่ย เราฉีดไปเนี่ยมันก็ ยุ่ยเหมือนกันนะมียุ่ยเหมือนกันนะแต่จะ ฉีกได้เหมือน สาม เอ็ม ไหมลองดู เหมือนจะได้นะครับ ต้องลองดูอ่ะ อ่าได้เหมือนกันนะครับแต่ความเหนียวยังคงมีอยู่บ้าง เล็กน้อยนะครับ ความเหนียวยังพอมีนะครับผมเหนียวแต่เหนียวน้อยมากอะมันไม่ติดนิ้วเห็นไหม ไม่ติดนิ้ว นี่คือน้ำยา เราได้เหมือนกันทั้งคู่นะครับผม ครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมก็จะเอา อุปกรณ์อะไรแปลกๆที่ใช้งานนะครับก็ Gadget Zab ก็ต้องเอาของใช้ ใกล้ตัวเอามาทดสอบหรือเอามาใช้นะครับผมซึ่งไอ้สองตัวเนี้ยผมติดกระจกเอาสติกเกอร์ติดกระจกบ่อยแล้วมีปัญหามากผมได้ใช้แน่นอนนะครับผม ก็จะสับไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ